สวัสดีเอฟซี จังได๋น้อ โชคหมานกันแน่บ่น้อ ผู้เอฟซีผู้ติดตามลาวสามัคคี ลาวสามัคคีกะขึ้นแข่งเวทีกับเขา ฮานอยแตกทะลุเป้าได้ อันนี้กะทะลุคือกันพี่น้องเอ้ย ลาวสามัคคีเขาก็บ่เคยแพ้ไผแล้ว เขาเคยเป็นหนึ่งคือกัน หนึ่งตลอดกาลคือกันเนาะ ลาวสามัคคี เมื่อคืนนี้ลาวรายวันผ่าน เข้าสี่รอบคือกัน เข้าสี่รอบ มีสองเด้งอยู่ลาวสามัคคี VIP ละสอง สามตัวเดียวได้สอง ได้สองรอบเลย แต่ว่าก็ตัวรองกับเขาละว่า 5 ตัวรองกับเขา 5 คือกัน ลาวสามัคคีรอบแรกกะเข้าเทิงตัวรอง ได้สองคือกันเนาะพี่น้องเนาะ รอบแรกเข้าเทิงตัวรอง เข้าเทิงตัวกลม ตัวกลมก็ได้ 9 ตัวรองก็ 89 ก็เข้าเทิง 8 เทิง 9 เลย ก็เลยได้ 99 กับ 82 พี่น้อง สมบูรณ์เลย 82 99 99 ก็ยังกินเฮาบ่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาลาว VIP ก็เข้าตัวสำรองคือกัน เข้าตัวสำรอง 85 เข้า 5 ได้ 85 พี่น้อง อันนี้บ่ทันฟันธง บ่ทันได้ เอฟซีสิเข้าสำรองให้บ่ เข้าตัวรองให้บ่ ลาวสามัคคี VIP บาดนี้ สามตัวเดียว สามเข้า วิ่งกลม 3 กลม 4 เนาะ เข้า 3 ตัวรอง 5 กับ 4 เข้า 5 ก็ได้สอง ถ้าสมมติว่าเอาแต่ 3 กับ 4 ก็เข้าสอง สองล็อกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สองเด้งคือเก่า ก็คือ 35 32 มานี่ก็ลาวสตาร์ VIP วิ่ง 1 วิ่ง 3 ก็เข้า 3 ก็ได้ 38 พี่น้อง หลักร้อยก็ได้ 3 6 7 เนาะ เข้าทุกรอบเลยพี่น้อง เข้าผ่านทุกรอบ สี่รอบ แข่งกันกับ ฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยกะเก่งคือกันเมื่อคืนนี่ คืนเดียวเก่งทะลุ 4 ทะลุ 4 ทั้งนั้นเลย คืนวันที่ 4 ก็ได้ 4 หมด ลาวสามัคคีฮานอย มื้อแลงวันที่ 5 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของเช้าวันที่ 5 เด้อนี่ ให้ลาวสามัคคีนี่ เมื่อคืนมันส่งบ่ทัน มันเดิกแล้วก็เลยบ่ส่ง ได้ส่งยามมื้อเช้ามื้อนี้วันที่ 5 มื้อแลงก็รวยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ บอกหมู่ต่อๆ ไป ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ยามเวลาปู่ปล่อยมันสิได้แจ้งเตือนไปเนาะ สิได้เห็น ถ้าพอเตือนไปบอกวันที่บอกหยังระบุวันที่ไปแล้วก็เบิ่งเลย จดไว้แคปไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด เพื่อสิบ่ได้ค้นหา เห็นปั๊บก็แคปปั๊บเลย แคปหน้าจอไว้เลย เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปก็ อย่าข้ามโฆษณาปู่เด้อ เบิ่งให้จบ ปู่ได้ค่าสมุดปากกาแน่ นี่ละคือการกดไลค์กดแชร์นี่ละเป็นค่าสมุดปากกา เป็นค่าหัวคิด เป็นค่าขีดค่าเขียนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยแชร์เด้อ เอ้า บ่หลายยายห่าง เวลากันนับไปอีกหน่อยหนึ่งแล้ว ได้เบิ่งกันเนาะ เบิ่งกันเด้อ มื้อนี้วันที่ 5 เด้อ มาแล้ว มาแล้ว วันที่ 5 ลาวสามัคคีจับคู่ จับคู่ลาวสามัคคี 98 98 39 39 39 26 26 26 90 90 32 32 32 วิ่ง วิ่ง ให้วิ่ง 98 98 วิ่ง 98 วิ่ง 9 วิ่ง 8 กลมเด่น 98 รอง 90 นี่ละตัวรอง จัดเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตัวสำรอง บ่จัดสามตัว บอกเข้าใจแล้วเนาะ ตัวที่สามมันก็สิมาศูนย์บาดนี่ แม่นบ่พี่น้อง นั่นล่ะ บ่รูดหมดก็รูดแต่ 98 ก็แล้วแต่ตามใจ คันมักศูนย์นำก็เอานำ ลาว VIP ลาว VIP FC ว่าส่วนมากบ่เข้าจอปานใดแหม ผู้ใดเว้ามาก็ได้ มีแต่รูด VIP เข้าจอนำนิดๆ หน่อยๆ ก็ได้ดอกพี่น้อง 5 บาท 2 บาท 3 บาทไปตั๊ว จับคู่ 82 82 16 82 16 59 59 59 82 16 59 72 72 72 73 73 วิ่ง วิ่ง 73 73 วิ่ง 73 วิ่ง 73 วิ่ง บ่แม่นไหม ผิด ผิด พี่น้อง ผิด ตัวนี้ผิด วิ่ง 73 บ่แม่น ผิดแล้ว วิ่ง 82 จังแม่นพี่น้อง 82 จังแม่น เอาสีแดงเขียนเลย นี่เด้อ ตัววิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จังแม่นเด้อ 8 กับ 2 เขียนผิด กลุ่มเด่น 82 73 ก็มีอยู่ในกลุ่มบ่ดอก มันทั้งบ่แม่นตัวเด่นปานใด ตัวรองเขา ถึงสิแม่นตัวนี้ก็บ่จัก จัดเต็มๆ เด้อ ตัวจอนี่ วิ่ง 82 กลุ่มเด่น 82 รอง 72 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี สามัคคี มัคคี คี VIP VIP จับคู่ 12 จับคู่ 12 65 65 12 65 27 27 27 27 12 65 27 68 68 68 84 84 วิ่ง วิ่ง 1 2 1 2 วิ่ง วิ่ง 1 วิ่ง 2 กลมเด่น 1 2 รอง 27 รอง 27 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP IP ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 04 04 06 06 67 67 07 07 03 03 03 วิ่ง ให้วิ่ง 04 เอาไว้พี้ละ น้อยๆ เขียนห่างโพด ตัวอยู่ในจอเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บ่เป็นหยัง 04 วิ่ง กลมเด่นเน้น 04 เน้น 04 รอง 07 063 091 77 58 58 ปู่ขุน ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้พี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ 5 แตกแล้ว วันที่ 4 แตกเห็นๆ แล้ว ได้ครบกันถ้วนเลย สี่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ 5 ก็สิสี่ลาวคือเก่านั่นล่ะ ได้ลาวพัฒนานำเด้อ ฮานอยนำ สามรายการเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ <coughs> มาเบิ่งแล้วกะแคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อ ปู่สิอ่านแล้วเด้อ ลาวสามัคคีวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 รายวัน <coughs> จับคู่ ลาวสามัคคีจับคู่ 98 39 26 90 32 วิ่ง 98 กลมเด่น 98 รอง 90 ลาว VIP จับคู่ 82 16 59 72 73 วิ่ง 82 กลมเด่น 82 ร่อง 72 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 12 65 27 68 84 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 ร่อง 27 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 04 06 67 07 03 วิ่ง 04 กลมเด่น 04 ร่อง 07 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอไว้เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ อย่าลืม บอกหมู่พวกเพื่อนฝูงผู้ว่าท่านหูจักเด้อพี่น้องเด้อ แชร์บอกหมู่ต่อๆกันไป ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ให้หูจักกดกระดิ่งเข้ามาติดตามไว้ ได้ร่ำได้รวยกันได้รวยไล่วันกัน สิ้นปีก็มีป้ายแดงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ให้ FC ทุกคู่ทุกคนเฮงๆปังๆกันเด้อวันที่ 5 ร่ำๆรวยๆกัน เงินไหลมา เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี